มั่วเลยอะตั้งแต่แค่ในแฟนเชียร์แรกที่จะไปเตะอะมือเป็นอวกาศแบบ
หมุนรอบเดียวใช่ไหม
ถ้าจะเอาไม้ต่ำขนาด
หมุนรอบเดียว หมุนรอบเดียว
ไม่จอดใต้
เนี่ย แต่เอ้ย
แต่
อะไร โอ้ยต่ำเกินพี่เอ้ย พี่ซันก็เอาออกมาจาก
เขาจะได้ยินไหมนั่นอะ
เนทดูใครอยากใครอยากคิดซันนี่
ไม่ใช่กลัวนี้มันทิ่มไง
มีแต่
รอบมา
เจ้าคนเดียวนั่นแหละที่ขยับ
จ้าขออิมพอไว้ตรงๆนะไม่เอาท่อนเหลือๆ ดู
โอ้ยจ้า
โอ้ย
มีสมาธิดีเลิศ
อย่าลืมท่อนอย่าลืมท่าเต้นละกัน
เขาจะสบายกันทุกคนแบบ
ทุกคนสแววแบบว่าโอ้โห
อาจจะลมจะมี
เ
มีสำลักสเลดตัวเองก็มี ตั้งใจเลยครับ
เสียงไม่มาวะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมา ด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน
ร้องเพลงเหรอโซ่ ไม่ที่ออกจากปาก
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปคุยคว้าเอามาด้วยใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปคุยคว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังที่
สักวันต้องมีวันนั้น
ใจเกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasy Academy Fantasy Academy Fantasy
เชีย
เฮ้ยเมื่อกี้ผู้ชายอ่ะ
มันยังไม่ทันจบว่ะ
ผิดตรงจะไปถึงปลายทางในวันนั้นอ่ะ จะไปอะไรจะไปเป็นดาวโดดเด่นฝากฟ้าใช่ไหมจะไปค่อยคว้าเอามาในใจฝันจะไปถึงปลายทางในวันนั้นเอ้ยไม่ใช่ จะไป
จะไปถึงปลายทาง
อันนี้ถูก
ผู้ชายมีโซ่มีพี่ซันนี่
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
เออได้ได้ หลานๆนะ
ครับลงคำว่าถึงใช่ไหม
อย่าลืม
ตึงตึง
ใหญ่ตลอด
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
สองรอบติดต่อ
จะไปคุยคว้าเอามาใจฝัน
เป็นอย่างนี้
จะไปให้ถึงปลายทาง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่